กล่าวสวัสดีนาๆ นักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาตกปลาช่อนเหมือนเดิมนะครับ เหยื่อเป็นแพ็คคู่ของนาต้านะครับ มืดๆ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ลุยกันเลยครับผม โฟกัสเลยไหม นี่นะครับ เป็นมังกรน้อยนะครับ ลุยกันเลยครับผม ในที่สุดก็โดนจนได้ เต็มปากครับนะ นี่กบยางนาต้า กบซิ่งครับผม มังกรน้อยครับ คู่เทพ เต็มปาก สุดยอดอีกแล้วครับผม นี่ไซส์สวยๆ ครับ ลุยกันต่อเลยครับผม